ใหญ่มากมาก
ช็อกเลยอ่ะ
ช็อกจริงเขาหน้าเลยอ่ะ วันนี้เราจะมาแสดงความรักและภักดีที่เรามีต่อหอยนางรมนะคะ
อยากจะบอกว่าที่มาทริปนี้เนี่ยล่อหลอกกันด้วยว่าเฮ้ยหอยนางรมที่นี่ถูกนะเว้ย
เฮ้ย
แต่ไม่ได้ดูเลยว่าตั๋วเครื่องบินนี่สองคนก็เกือบแสนแล้ว
มันถูก
สุดยอด
<laughs> คือว่าเราอยากจะมาที่นี่เพราะอยากจะมากินหอยนางรมราคาถูกนะคะ แต่การที่พี่โจบอกแหละว่าตั๋วมันแพง แต่ที่นี่มันถูกจริง คือแบบราคามันถูกมาก แล้วตอนนี้เราสั่งแบบตัวที่ใหญ่ที่สุด เขาเรียกว่า Super Giant นะคะ Super Giant นั้นมีราคาตัวละ 50 แรนด์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 125 บาทต่อ 1 ตัว มาแล้วนะคะ ใหญ่มากมาก
ช็อกเลยอ่ะ
ช็อกจริงเขาหน้าเลยอ่ะ ดูดิ
โอ้
หอยนางรมอะไรใหญ่จังวะ
คิดว่ารสชาติจะต่างจากตัวเล็กไหมครับ
ต่าง
น่าจะต่างนะ ตัวเล็กอาจจะอร่อยกว่าก็ได้ลอง
ตัวเล็กอาจจะอร่อย
เอาเลยเอาเลยเอาตัวนี้เลย
ไหน
ดิ้นไหม
ดิ้นไหม ไม่ดิ้นวะ มันจะหกอ่ะ
อะไรเลย ไปเข้าไปให้หมด
ใจไว้เนื้อโคตรแน่นคือปกติมันกินอ่ะบางทีมันจะมีความรู้สึกแบบ เหมือนมันฟรีชแล้วมันแบบเหมือนเนื้อมันไม่มีอ่ะแต่อันนี้คือแบบเนื้อมันแน่นมาก
ต่างกับตัวเล็กไหม
ต่างนะตัวใหญ่หวานกว่า <laughs> มันใหญ่ คือเราไม่รู้ว่าแต่ละตัวตัวใหญ่แต่ละตัวมันต่างกันด้วยไหมแต่ว่าตัวที่เรากินหวานมากแต่ชอบกินแต่ตัวไม่ชอบซดน้ำอยากได้แบบขนมปังกันเนยเลยของพี่โจ๊กค่ะมา คือพี่โจ๊กเนี่ยปกติจะไม่ค่อยชอบกินหอยนางรมเท่าไหร่นะคะ
เฉยๆอ่ะ
เรียกว่าไม่ได้อินเท่าไหร่
หอยนางรมแม่งบางทีแม่งเหม็นๆน่ะ
ของเราอ่ะ
อืม
เรากินไปสองคำใช่ไอ้คำที่สองอ่ะตรงก้นๆมันอ่ะ หวานมาก คำแรกยังไม่หวานเท่าอันที่สองอะหวาน
จะลองกินในคำเดียวครับ
อ่า
เอ้ย
อ่าคนคนนี้เขาทำได้
โอ้ ทำได้ว่ะ
อ๋อคนไม่ชอบ
โอ้ยซดน้ำด้วยเว้ย ทำหน้าแปลกๆทำหน้าแปลกๆ
ดีไหมพี่โจ๊ก
ชอบเหมือนหอยนางรมแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
ความรู้สึกของคนชอบหอยนางรมเป็นยังไงมั่ง
คือแบบแต่เราว่ามันอร่อยอะ เดี๋ยวมาหอยนางรมอะ
ใช่ไหม
เออหอยนางรมอะอร่อย
ชอบหอยนางรมไทยมากกว่าคือมันกลิ่นเนี่ยมันคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันเหมือนมันกลบกลิ่นได้
หอมหอมเจียวอะไรพวกนี้
หอมเจียวอะไรเงี้ยกลบกลิ่นหน่อย
วันหลังเจียวหอมมาจากบ้านไหมมารี
แล้วก็พกเอง
เจียวหอยมาจากไทย
พริกเผาน้ำพริกเผามาเป็นกระปุกเล็กๆพกมาอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
เออ <laughs> สุดยอด
พกไว้ชะอมและการมาเคปทาวน์นะคะ เราก็จะต้องมาลิ้มรสอาหารพื้นเมืองของเขานะคะ นั่นก็คือ
ซู
ซูชิ
ชิ
พื้นเมืองมากๆ
You from China? Yes. Okay. And you?
ไทยแลนด์
Thailand. Yeah.
เป็นไง
โอ้ดีนะ ดีจนงงเลย
มีงงเองเพราะว่าบางทีหลายๆประเทศที่เราไปอ่ะซูชิมันจะเป็นซูชิปลอมๆ
อืม
โอ้อันนี้อร่อยเลยงงเลย
เหรอ
คือมันถึงว่ามันไม่คาดหวังอ่ะคือคาดหวังแบบประมาณนี้แต่มันได้แบบเฮ้ย
เอ้ยสุดยอด
อร่อยเฉยว่ะ ได้ไหมได้เนาะอะไรคือการบอกว่ามานั่งกินเล่นๆกันเราเริ่มหยิบมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็เอาอีกแล้วนะครับท่านทำไมมานั่งร้านเดิมอะครับท่าน
ไอ้ยงงอ่ะเรามาร้านนี้แล้วเหรอ
<laughs> อย่ามาเรากลับมาร้านหอยนางรมอีกแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเรามีความจงรักภักดีต่อหอยนางรมมากนะคะแล้วหมิงก็คึกมากนะคะไม่รู้ทำไมสงสัยหอยนางรมดีด <laughs> นี่ไปกินซูชิกันมาแล้วอยู่ดีบอกขอกินอีก6ตัวได้ปะแต่เป็น6ตัวแบบไซส์เล็กนะคะไม่ไซส์เล็กด้วยไซส์ large คือไซส์ L นะคะ
อยากรู้มันจะเป็นยังไง
ไม่เคยกินหอยนางรมหมดถึงอยากรู้ว่าเป็นไง
เปล่า ไม่เคยเลยเนี่ย
โอ้เยโอ้เยโอ้โอเยตืดตืดตืดทำไมกินหอยนางรมแล้วมันคึกขนาดนี้
ไม่รู้อ่ะเหมือนจะตาไงเวลากินแอปเปิ้ล
<laughs> เวลาเพตราหมาของเรากินแอปเปิลจะเมา จะแบบนอนแบบ ไม่สนใจอะไร
ยายให้กินแอปเปิ้ลแล้วอารมณ์ดี กินเสร็จกันไหมเคลิ้มเลย มันเมายาอะไรเนี่ย
ขอลาทุกคนไปด้วยหอยนางรมนี้รักทุกคนนะจุบูจุบูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะ ดีมาก บ๊ายบาย